สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถกระบะแคปน่าใช้หนึ่งคันนะครับนำมาฝากนำมาเสนอนะครับ ลองชมเช็คดูครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ กับ ISUZU TFR นะครับ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาดีเซลครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ มีของดีนำมาฝากครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ตัวนี้อยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งตรงไว้ได้เลยครับ ลองชมลองเช็คดูครับ คันนี้จัดทรงลงล้อมางามๆครับ รถสวยเดิมครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อ สีเดิมโรงงาน เครื่องเดิมโรงงานครับ นี่นะครับ ภายในเดี๋ยวไปชมนะครับ มาส่วนชมด้านนอกแล้วก็ถือว่าสวยเนียนครับ อายุรถก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ความอึดถึกทนก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆของกระบะแน่นอนนะครับ ใครที่รู้จัก TFR นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยสภาพเดิมครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดิมแต่จัดทรงลงล้อนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยทำเครื่องหรือแต่งเครื่องยนต์นะครับ จัดทรงมาเพื่อความหล่อความสวยนะครับ ขับรอขับเล่นขับใช้ปกติขับได้ครับ ภายในจัดมาใหม่ครับ ทำมาใหม่เลยครับ ต้องบอกว่าสวยน่าสนใจมากๆครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟ เอ่อ กระจกมือหมุนนะครับ ขออภัย เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ไปชมรถเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ เบาะสวยๆแบบนี้ แล้วก็แคปด้านหลังพื้นที่นั่งก็ทำมาใหม่นะครับ เนี่ยทำมาเนียนตรงเลยครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ สำหรับใครที่กำลังหากระบะนะครับ ยิ่งเป็นกลุ่มพี่น้องวัยยุค เก้าสิบ นะครับ น่าจะถูกใจนะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ในยุคนั้นก็เป็นที่หมายตาของหนุ่มๆมากๆนะครับ ฉะนั้นนำมาฝากครับ ใครที่สนใจเน้นใช้งานใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แพงอะไรหาง่ายครับ รุ่นนี้ก็ไปชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอส่วนลดได้เลย แจ้งมาจากช่อง YouTube หรือสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ต่างจังหวัดไม่อยากสะดวกเดินทาง ก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube รับรองว่าถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยละครับ ถ้าไม่มัดจำก็คงไม่ถึงบ้านแน่นอนครับ เพราะว่ารถก็ไม่กล้าไปครับ เพราะไปแล้วเดี๋ยวไม่มีค่าน้ำมันกลับครับ เวลาลูกค้าไม่รับรถจริงๆ แต่โอกาสน้อยมากครับที่รถในทีมไปแล้วจะตีกลับเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะรถสวยตั้งแต่เราคัดซื้อมาแล้วครับ ถ้าไม่สวยจริงไม่เนียนจริงก็ไม่เอามาส่งต่อครับ มันทำลายชื่อเสียงครับ ไม่อยากทำลายชื่อเสียงตัวเอง ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ รุ่นนี้ก็ความอึดถึกทนมีอยู่แล้วครับ ความหล่อความงามก็มีครับ เติมไปให้เรียบร้อยครับ สีเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีใหม่ก็ เป็นสีเดิมมาเลยครับ เนี่ยสีแบบนี้ ใครชอบสนใจนะครับ ชมเช็คดูก่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจนะครับ รถสวยสภาพดีครับ หาไปใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทาง ตัวนี้อะไหล่หาง่ายครับ ไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ลองเข้าไปศึกษาดูได้ครับ ใครที่เล่น ที อาร์ TFR นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่สวยมากๆเลยครับ รุ่นนี้ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดไปนิดหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะครับ หรือจะพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมมาให้ผมก็ได้นะครับ จะได้ นำไปปรับใช้นะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ หาไปใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ รถอยู่ที่คลองหนึ่ง รังสิตนะครับ สวยหน้างามๆท้าย สวยๆ จัดไปครับ แบบนี้หาเอาไปใช้งานนะครับ Isuzu Space Cab นะครับของ TFR หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ก็ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพ หาเอาไปใช้งานรีบตัดสินใจครับ รถสวยราคา ก็สวยครับคันนี้